สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำงานที่แยกอโศกนะคะ อยากมาดูบรรยากาศด้วยแหละว่ามันเป็นยังไงในวันแรกของการประชุมนะ APEC นะคะ นี่เลยค่ะ มีคอฟอนะคะ มายืนกันตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ปิดถนน อ๋อ คือปิดถนนทั้งสองฝั่งเลยอะนะคะ ของถนนรัชดาภิเษกที่จะมุ่งไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยเห็นที่แบบใกล้ๆขนาดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มีผู้คนมาถ่ายรูปเต็มเลยค่ะ เหมือนเราเลย <laughs> นี่ค่ะ ยืนกันตัวตรงเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะ สภาพของถนน ตรงแยกอโศกที่จะมุ่งไปทางศูนย์ประชุมนะคะ รู้สึกว่าเขาจะปิดถนน อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ตั้งแต่วันนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีตำรวจมาตั้งโต๊ะชั่วคราวตรงนี้ด้วยนะคะ อาคาร Exchange นะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เส้นนี้แหละค่ะ ที่จะมุ่งตรงไปศูนย์ประชุมนะคะ <laughs> ยังไงขอบคุณมากนะคะ